บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ยี่ห้อ OTTO OTTO O T T O นะ อ่านว่า OTTO หรือใครอ่านว่ายังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ช่างทวีปอ่านว่า OTTO เออ OTTO รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ยี่ห้อ OTTO รุ่น C R ขีดหนึ่งหนึ่งศูนย์ T นะ ขนาดหนึ่งลิตรนะครับ นี่ขนาดหนึ่งลิตรนะ อาการเจ้าของบอกว่าไฟไม่เข้านะ ไฟไม่เข้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะลองเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ นี่ปลั๊กอยู่นี่ปลั๊กอยู่นี่ปลั๊กอยู่นี่ นะ ปลั๊กอยู่นี่เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วไม่มีไฟนะ ไฟไม่โชว์เลยนะนี่นะ ไม่มีไฟโชว์เลยนะไฟคุกไฟวอร์มนะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีไฟโชว์เลย โอเคนะเดี๋ยวเราลองมา ตรวจสอบดูอุปกรณ์กันนะว่ามีอุปกรณ์ตัวใดเสียหายที่จะต้องซ่อมหรือเปลี่ยนบ้างนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปิดสวิตช์เอาปลั๊กไฟออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะ อย่าประมาทเชียวนะเล่นกับไฟ <laughs> มองไม่เห็น นะปลอดภัยไว้ก่อนปิดสวิตช์อืม อืมดึงปลั๊กออกแล้วนะดึงปลั๊กออกแล้ว เราก็ดึงสายนะ ดึงสายหม้อข้าวออกก่อนนะยังไม่ใช้นะ อ้าวโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสายออกก่อนนะดึงสายออกก่อน ดึงสายออกก่อน โอ้ยปลั๊กมันทำไมแตกไปหมดเลยเนี่ยนะ ปลั๊กแตกเนี่ย โอ้ทำไมรุนแรงอย่างนี้นี่นี่ปลั๊กแตกเลยนะใช้ไม่ได้นะเนี่ยตัวเสียบเนี่ยเนี่ย นะ หูที่ยึดกับหม้อเนี่ยอันนี้เป็นน็อตนะ เป็นน็อตยึด น็อตยึดปลั๊กตัวผู้เนี่ย หูหูปลั๊กตัวผู้มัน หักแตกออกนะนี่นะ เนี่ยนะ มันยึดไม่ได้เห็นไหม ยึดไม่ได้อ้าวแล้วสายนี่ขาดขาดไปเส้นหนึ่งเนี่ยสายเนี่ยนะ ขาปลั๊กตัวนี้สายไฟหายนะ นี่ขาปลั๊กตัวนี้หายนะสายไฟหาย หายไปเส้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราดูซินะ ว่าสายอะไรเดี๋ยวเอาหม้อออกก่อนนะ เอาไส้ในออกก่อนคว่ำหม้อลงนะคว่ำหม้อลง เอาละแล้วก็คว่ำหม้อลงแล้วนะคว่ำหม้อลงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถอดตูดฝาหม้ออันนี้เป็นฝาครอบตูดหม้อข้าวนะ เดี๋ยวเราถอดฝาครอบอันนี้ออกเราก็จะเห็นสายไฟเห็นวงจรแล้วนะ นะมันจะมีน็อตอยู่สามตัวนะ น็อตยึดไอ้ฝาครอบตูดหม้อข้าวเนี่ยนะมันมีสามตัวหนึ่ง สอง สามนะแล้วก็ขัดน็อตออกมาก่อนนะสามตัวมันอยู่ในรูนะเนี่ยนะเนี่ยอยู่ในรูแล้วก็ขันออกมานะออกมาแล้วตัวหนึ่งนะ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง อ้าวออกแล้วนะออกแล้วนะยกออกได้เลยนะนี่นะ ยกออกได้เลย นะอ่าจะติดนะมันมันจะมีสายกาวอยู่นี่นะ โอเคนะอันนี้จะเป็นสายกาวนะ สายกาวยึดฝาครอบนะฝาครอบตูดหม้อข้าวนะกับ กับตัวโครงหม้อข้าวนะอันนี้เป็นสายกาวนะ โอเคต่อไป อันนี้ปลั๊กนะปลั๊ก นี่ปลั๊กนะที่มันหักนะเดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนนะปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะต้องเปลี่ยนนะ นะแล้วก็สายสายไฟขาดไปเส้นหนึ่งตรงปลั๊กตัวผู้ตรงนี้นะตรงน็อตสายไหนเอ่ยสายไหนมันขาดไป นะดูเถอะ สายไหนอ๋อสายนี้นี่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 นะนี่นี่นี่สาย อันนี้เป็นสายฟิวนะนี่สายฟิวนะ อันนี้ท่อทนความร้อนนะเดี๋ยวลองท่อทนความร้อนกันช็อตเดี๋ยวลองถอดออกมาทีนะ นะดึงออกมาอืมนะ ดึงออกมาแล้วนี่นี่นี่ฟิวนะนี่ฟิวฟิวนะ ฟิวอ๋อเป็นสายฟิวนะอ๋อนี่นี่นี่เป็นสายฟิว สายฟิวมันช็อตขาดนี่ไหม้เลยนะนี่นี่นี่ไหม้นะ สายฟิวมันจะต่อต่อเข้ากับขาปลั๊กตัวผู้ตรงนี้นะ เห็นไหมนี่นี่นี่นะนี่นี่มันจะต่อกันอย่างนี้นะนี่ นะ มันต่ออย่างนี้ มันขาดนะมันคงจะช็อตขาดออกมานะเนี่ยนะมันคง spark นะ กระแสไฟฟ้ามันคง spark เป็นรอยไหม้เลยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ไหม้เลยนะ เอ๊ะมันช็อตหรือไงมันช็อตรุนแรงมากเลยนะ ถ้าอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้มันช็อตรุนแรงอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเช็คเช็คฟิวส์นะ เช็คฟิวส์ เช็คแผ่นความร้อนนะ นี่ขดลวดนะแผ่นนะ เดี๋ยวเราต้องเช็คนะว่าขาดหรือเปล่านะอันนี้เป็นแผ่นอุ่นนะเราก็เช็คแผ่นอุ่นด้วยนะ ว่าแผ่นอุ่นมันใช้ได้ไหมมันช็อตขาดไปยังนะเพราะรู้สึกมันช็อตขาดไปเลยเนี่ยนะไหม้เลยเนี่ยเนี่ยนะ กระแสไฟฟ้ามัน spark นะนี่นะมัน spark เอานะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งมิเตอร์นะไปที่คูณหนึ่งก่อนนะ คูณหนึ่ง นะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะ แล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์เนี่ยนะดำแดงเนี่ยนะ จิ้มคร่อมฟิวส์ไปเลยนะเรามาตรวจสอบฟิวส์ก่อนนะ นะอีกปลายหนึ่งแล้วก็จิ้มมาที่ตรงนี้นะขึ้นไหมมิเตอร์ขึ้นไหม นะเดี๋ยวก่อนนะ นะแหย่เข้าไปเลยนะ มาดูเทมิเตอร์ขึ้นไหมนะ ไม่ขึ้นนะ มิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะ นะ มิเตอร์ไม่ขึ้นนะ มิเตอร์ไม่ขึ้นแสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ กลับบ้านเก่าไปแล้วนะ กลับบ้านเก่าไปทักก่อนแล้วนะ dead นะขาดแล้วนะนี่นะขาดแล้วใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ นะฟิวส์ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ คงต้องเปลี่ยนนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ค แผ่นความร้อนนะอันนี้เป็นแผ่นความร้อนนะ นะมันมีสองขานะแผ่นความร้อนนะแล้วก็จิ้มคร่อมไปเลยนะนี่นะจิ้มคร่อมไปเลย ดูเซมิเตอร์ขึ้นไหมนะ ของดีต้องมีความต้านทานนะเข็มต้องขึ้นนะอ้าวเข็มขึ้นนะนี่นะ เข็มขึ้นเห็นไหม อ่านะ เห็นไหม เข็มขึ้นนะแสดงว่าใช้ได้นะแผ่นความร้อนนี่นะ แผ่นความร้อนเนี่ยนะใช้ได้นะ ไม่เสียนะไม่เสีย ไม่เสียนะใช้ได้นะนี่ใช้ได้นะโอเค แผ่นความร้อนนี่ใช้ได้นะใช้ได้ ต่อไปอันนี้เป็นแผ่นอุ่นนี่นี่นะสี่เหลี่ยมนี่นะนี่นะเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยนะสายไฟออกสองด้านเนี่ยนะอันนี้เป็นแผ่นอุ่นนะเรามาเช็คเด้ ด้านหนึ่งมาเข้านี่นี่นี่นะนี่นะ สายแผ่นอุ่นนะสายแผ่นอุ่น ด้านหนึ่งมาเข้านี่นี่นะเราก็จิ้มไปอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งสายสีขาวนี่มาเข้านี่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 มาเข้านี่นะมาเข้านี่แล้วก็จิ้มไปปึ๊บ ดูเทขึ้นไหมเข็มขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ เข็มไม่ขึ้นนะเห็นไหม เข็มไม่ขึ้นแสดงว่าแผ่นอุ่นตัวนี้ก็เสียนะ นะ แผ่นอุ่นก็ช็อตขาดไปแล้วนะใช้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยน โอเคนะเราก็ตรวจสอบนะเรียบร้อยแล้วนะ ก็สรุปว่าเออสรุปสรุปนะ สรุปว่าเราจะต้องเปลี่ยนนี่แผ่นอุ่นนะ แผ่นอุ่นหนึ่งตัวนะตัวนี้นะเราจะต้องเปลี่ยนนะ อันที่สองนี่ฟิวส์นะฟิวส์ก็ต้องเปลี่ยนนะขาดแล้วนี่ขาดแล้วนะ ฟิวส์ก็ต้องเปลี่ยน อีกตัวหนึ่งนี่ ปลั๊กเสียบตัวผู้นี่นะอันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันแตกหักเนี่ยมันยึดไม่อยู่แล้วนะเนี่ยมันหักนะ ไม่มีที่ยึดนะมันไม่มีรูยึดกับตัวหม้อนะเนี่ยนะ เนี่ยนะ มันยึดไม่ได้นะ สรุปเราต้องเปลี่ยนสามอย่างนะเปลี่ยนสามอย่างเลยโอเค เดี๋ยวขอเวลาไปเบิกอะไหล่ก่อนนะ เอาละนะ เราก็ได้เบิกอะไหล่มาแล้วนะนี่นี่นี่นะแผ่นอุ่นนะแผ่นอุ่นเบิกมาแล้วนะ ฟิวส์นี่ฟิวส์นะ เบิกมาแล้วแล้วก็ ปลั๊กตัวผู้นะที่เสียบปลั๊กตัวผู้นะ ทั้งหมดก็สามอย่างด้วยกันนะเราเบิกมาแล้วนะเบิกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ประกอบเข้าไปนะ ก่อนอื่น เราจะเปลี่ยนตัวไหนก่อนดี เปลี่ยนอันไหนก่อนดี เอาเปลี่ยนแผ่นอุ่นก่อนนะแผ่นอุ่นนะแผ่นอุ่นแผ่นอุ่น วิธีเปลี่ยนนะมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนี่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 นะน็อตยึดแผ่นอุ่นนะนี่นะ น็อตยึดแผ่นอุ่นแล้วก็คลายน็อตออกมา เอาแล้วนะขันน็อตออกมาแล้วนะน็อต ต่อไป นะแผ่นอุ่นมันจะมีสองเส้นนะสายไฟนะแผ่นอุ่นจะมีสายไฟสองเส้นนะ เส้นหนึ่งมานี่นะ อีกเส้นหนึ่งมาเข้าขาแผ่นใบเมนทอนนะแผ่นความร้อนนี่นะ เดี๋ยวถ้าใครจำไม่ได้ก็ใช้ ใช้เมจิแต้มไว้นะ นะ จะได้ไม่ลืมนะนี่นะ จำไม่ได้นะจำไม่ได้แล้วก็เอาเมจิแต้มไว้ก่อนนะนี่นี่นี่นะช่างทวีปทำให้ดูนะ จะได้ไม่ลืมนี่ช่างทวีปเขาทำแบบนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ผิดนะช่างทวีปใส่ผิดมาเยอะแล้ว <laughs> ช็อตปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม <laughs> นะเนี่ยนะแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้นะ จะได้ไม่ลืมนะ นะโอเคนะ อย่างนี้ไม่ลืมแน่นอนไม่ลืมแน่นอน เอาละนะแล้วก็ถอด วิธีถอดนะเราก็ใช้ครีมนะ ใช้ครีมเนี่ยจับขาขาแผ่นความร้อนไว้นะ เวลาเรา เวลาเราถอดสกรูเนี่ยบางทีมันแน่นนะ เดี๋ยวขาขาแผ่นความร้อนมันบิดไปด้วยมันหักนะ เป็นเรื่องเลยนะ ขาแผ่นความร้อนหักนี่ เป็นเรื่องเลยนะต้องเปลี่ยนแผ่นความร้อนเลยนะงานงอก งานงอกขอบอกขอบอก นะป้องกันไว้ก่อนนะ <coughs> นะข้างหนึ่งแล้วก็เอาครีมจับไว้นะ ครีมจับไว้ มันบิดมันหักขึ้นมาแล้วเออฮือ ปวดจี๊ดปวดจี๊ดในหัวนี่แหละ งานงอก งานงอก นะโอเค เอาละนะน็อตออกมาแล้ว ต่อไปนะแล้วก็ใส่แผ่นนะ แผ่นอุ่นนะ นะ แผ่นอุ่น แผ่นอุ่นหม้อหุงข้าว <laughs> เอาแล้วนะแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะ ใส่สลับได้นะจะเอาปลายไหนไปใส่ตรงไหนก็ได้นะไม่มีขั้วนะ ไม่ต้องกลัวช็อตนะไม่ต้องกลัวช็อตนะใส่สลับกันได้เลยนะนี่นะนะ เราจะใส่ยังไงก็ได้นะเราใส่ยังไงก็ได้ ไม่ต้องกลัวช็อตนะไม่ต้องกลัวช็อต <coughs> เอาละ นะครีมจับไว้นะครีมจับไว้นะ ขันแน่นๆเลยนะ เอาครีมจับไว้นะ เอาละนะ อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งแล้วก็มาใส่ตรงนี้ เอาละเอาครีมจับไว้นะครีมจับไว้ ขาแผ่นความร้อนจะได้ไม่บิดไม่หักนะ ขันแน่นๆเลยนะ เอาละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้าวนี่นะนี่อันนี้ตัวเก่านะ ต่อไปแล้วก็ใส่น็อตยึด ใส่น็อตยึดแผ่นอุ่นนะเข้าที่นะ เอาละนะแผ่นอุ่นนะแผ่นอุ่นก็ใส่เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะแผ่นอุ่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปฟิว ฟิวนะฟิว วิธีเปลี่ยนฟิว แล้วก็ถอดนะนี่ขาฟิวอยู่นี่นะนี่นะฟิวนะ ฟิว นะขาฟิวนะสายฟิวด้านหนึ่งก็ไปเข้าขา ขาแผ่นความร้อนนะนี่นะ นะนี่ไปเข้าด้านหนึ่งก็มาเข้านะเข้าแผ่นความร้อนตัวอีกด้านหนึ่ง มาเข้าปลั๊กตัวผู้นะ โอเควิธีถอดนะเราก็ ใช้ครีมจับไว้นะครีมจับขาไว้นะขาแผ่นความร้อนนะ ไขควง นะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว อันนี้ตัวใหม่นะเบิกมาแล้วตัวใหม่ โอเคนะ ค่านะสิบแอมป์นะ สิบแอมป์หนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาซีนะ สิบแอมป์หนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศาซี เท่ากับของเดิมเขานะนี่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 นะ นี่นะเท่ากับของเดิมนะพยายามใส่ให้ค่าเท่าเดิมของเขานะนะ ให้ค่าเท่าเดิมของเขาที่เปลี่ยนออกไปนะ โอเค นะเราก็ใส่กลับเข้าที่เดิมนะ นะแล้วก็ใช้ครีมตัด ใช้ครีมตัดขาแผ่นใบเมนทอนไว้นะ กันไม่ให้ขามันบิดหักนะ ขันให้แน่นเลยนะ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะเสร็จแล้ว นะฟิวนะอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็มาเข้า เข้าปลั๊กตัวผู้นี่นะนี่นะเข้าปลั๊กตัวผู้นี่นะ แต่อันนี้ของเก่านะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วก็ ใส่ตัวใหม่ไปเลยนะนี่เข้าขาตัวใหม่ไปเลยนะ เข้าขาตัวใหม่ไปเลย เปลี่ยนปลั๊กตัวผู้ก่อนนะนี่นะ ปลั๊กเสียบตัวผู้นะตัวนี้นะ แล้วก็ขันน็อตออกนะ มันจะมีสายสายกาวเส้นหนึ่งนะแล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งนะ สายสะพานไฟนะอันนี้นะ เราก็จะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนปลั๊กตัวผู้ก่อนนะ เอาละหนึ่ง นะ สองอันนี้เป็นกาวนะสีเหลืองเหลืองเขียวเขียวนะ เหลืองเหลืองเขียวเขียวนี่เป็นสายกาวนะเป็นสายกาว เอาละออกมาแล้ว นะแล้วก็ ตัวใหม่นะที่เบิกมาใหม่นี่ใส่เข้าไปนะใส่เข้าไป ใส่กาว อันนี้เป็นสายกาวนะสีเหลืองเนี่ยนะ เส้นสีเหลืองเนี่ยนะเป็นสายกาวนะสายกาวเข้าขากลางนะขากลางคือขา ขายาวนี่นี่ขากลางอันนี้นะ นี่นะอันนี้นะอันนี้คือขากาวนะ เนี่ย ยาวๆอยู่กลางเนี่ยอันตัวยาวๆอยู่กลางเนี่ยอันนี้คือขากาว เวลาเราต่อสายไฟนะเราก็เอาสายเหลืองเนี่ยเข้าขากลางนะขากลางคือคือกาวนะมันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะนะที่ปลั๊กนะ ที่ปลั๊กมันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะเนี่ยที่เป็นวงกลมแล้วก็เป็น เป็นขีดขีดสามขีดนะแล้วก็มี ขีดล่างนะเนี่ยขีดขีดสามขีดเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์ของกาวนะ สัญลักษณ์ของกาว เนี่ยมันมีอยู่นะ เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยข้าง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 ๆรูน็อตเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายขีดขีดสามขีดอยู่อันนั้นคือสัญลักษณ์ของกาวนะ แล้วก็เอาสายเหลืองเนี่ยสายไฟสีเหลืองเนี่ยเข้าเลยเข้าที่ขากาวนะ อืม เอาละนะขากาวเสร็จแล้ว ต่อไป สายแดงนะสายแดงก็เข้าอีกด้านหนึ่งสายแดงนี่เป็นสายที่มาจากสะพานไฟนะสะพานไฟนี่นี่นี่ มาจากนี่นะ นี่นะ เห็นไหม นี่เส้นนี้นี่นี่เส้นนี้นะ มาจากสะพานไฟนี่นี่นะสะพานไฟนะ คือเส้นนี้นี่มาเข้าปลั๊ก นะแล้วก็เอาเข้าด้านหนึ่ง เอาละเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว อีกขาหนึ่งนะเหลืออีกขาหนึ่งนะ เหลืออีกขาหนึ่ง เราก็เอา เส้นนะที่มาจากฟิวเนี่ยนะเห็นไหมนี่ฟิวนะ ปลายหนึ่งเนี่ยอีกปลายหนึ่งของฟิวนะ ก็มาเข้า เข้าขาเสียบเนี่ยนะปลั๊กตัวผู้นะ อืมออกรูนี้ออกรูนี้นี่นะ เข้าไป ขันให้แน่นนะขันให้แน่นนะ เอาละ เอาละเสร็จเรียบร้อยนะ นะแล้วก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวเราก็จะขันสกรูนะขันสกรูยึดยึดปลั๊กนะ เอาละนะ อีกด้านหนึ่งมีสองตัวนะ สกรูยึดน็อตยึดน็อตปลั๊กตัวผู้เนี่ยนะมันมีสองตัวนะ นะ ใส่เคน เอาละอีกด้านหนึ่ง เอาละนะเสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ปิด นะแล้วก็ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะแล้วก็ปิดฝาครอบตูดหม้อนะปิดฝาครอบตูดหม้อ มีน็อตสามตัวนะหนึ่งสองสามนะ สามน็อต เอาละนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค นะ หม้อ ฝาหม้อ สายเสียบนะนี่สายเสียบนะ เสียบเข้าตรงนี้ เอาละ นะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็ทดลองใส่น้ำไปนะใส่น้ำไปในหม้อดูนะเราจะทดสอบดูว่า อ่า หม้อหุงข้าวจะทำงานไหมนะเดี๋ยวใส่น้ำลงไปแล้วเอาตั้งนะ โอเค ปิดฝา นะ ปิดฝา โอเคเสียบปลั๊ก อ้าวเสียบปลั๊กแล้ว เอาหม้อติดแล้วนะนี่ไฟ warm มาแล้วนะไฟ warm โชว์แล้วนะ เดี๋ยวเรากดหุงเซอันนี้เป็นปุ่มกดหุงนะ อ้าวปุ่มหุงติดแล้วนี่นี่แดงนี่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 นะ ติดแล้วติดแล้วนะ แสดงว่าหม้อหุงข้าวก็ใช้งานได้อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วนะขอบคุณมากครับกรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ